ถามหน่อยหาวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างเพราะว่าแฟนๆนางงามบอกว่า นี่คือหนึ่งคนที่กรรมการควรยกป้ายให้ Golden Tiara
หรอ แต่ก็ก็ยกให้เยอะ
เอ
ก็แต่ตอนแรกก็แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าตอนตอบอะก็คือใช้ใจตอบล้วนๆ
อ
ตอบเสร็จก็ลืมว่าตอบอะไรไป
อืม
จริงๆ เพราะว่าเพราะว่าเขาก็ brief มาว่าอยากให้เป็นเราเป็นตัวเองจริง ๆ แล้วก็อยากให้แบบไม่ต้องใช้คำสวยหรูแต่ว่าพยายามเป็นตัวเองให้เต็มที่ เราก็เลยเหมือนแบบก็ตอบเป็นตัวเราจริง ๆ
ไหนให้คะแนนวันนี้หน่อยฮะ
ใช่
เต็มสิบเราให้ตัวเองเท่าไหร่
เดี๋ยวขอกลับไปดูก่อนได้ปะ
<laughs>
ขอกลับไปดูก่อนมีขาสั่นนิดนึงด้วยตอนแรกเพราะว่าเหมือนแบบพอพูดเสร็จแล้วแบบ
มีข้อสั่นนิดนึงด้วย
position การวางขามันแบบมันไม่ได้อะไรก็ต้องเปลี่ยนนิดนึงพอเปลี่ยนก็โอเคค่ะ
อืม อื
ก็คิดว่าอย่างที่บอกเราตอบจากใจจริง
ม
ๆ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าทุกคนรับรู้ได้
อืม ฝากแรงเชียร์แรงใจหน่อยสำหรับคนที่แบบว่าหันมาเชียร์น้องซูในการแบบว่า preview day วันนี้
หรอ
ใช
ก็
่
ขอบคุณมากเลยนะคะ รู้สึกเป็นกำลังใจและอย่างที่บอกคือเรามาด้วยใจเรามาด้วยความเต็มที่แล้วก็เรามาเพื่อมง เพราะว่าเราอยากเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่ง Miss Universe นะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราจะดึงศักยภาพทุกอย่างของตัวเองออกมาให้ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ